สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางครับ เข้าสู่ไสเกาะ
ฟิวเจอร์พาร์ค
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ใช่ไหมเพื่อน
ฮะ หัวหน้าใหญ่เขาตัวนี้ หัวหน้าแก๊งนะนี่ โอ้ ครับ สวัสดีครับ ไปย่างเล่น <laughs> ใช่ หัวหน้าแก๊ง ปะซ่อน หาเลาะตัว สวัสดีครับ พี่น้องเฮา แดดแฮงพี่น้องครับ
แดดอยู่
โอ้ แดดไหม้เลยล่ะ บ่แม่นแฮงธรรมดาเด้อ แฮงแบบไหม้เลย ทีนี้เขาก็มาจอดอยู่ใต้ฮ่มไม้ อยู่ตรงสะพานนะครับผม ที่จริงนะฮ่มนี่เป็นตาอยู่กว่าหมู่เลยนะ แต่ว่ามันสิใหญ่ไปแดงเด้วะนี่ต้นสามนี่นะ เพราะว่าเขาจะตัดออก ใหญ่แล้วเขาจะตัด
ในอนาคต
รากมันบ่ ฮากหมายถึงอ้วกบ่
ฮากไม้นี่
อ๋อ ฮากไม้ เนี่ยครับ หม่องจอดเข้ามื้อนี้ เราจอดอยู่ตรงนี้ ข้างหน้างานนะครับ หม่องซื้อบัตร แล้วก็ย้าย เพราะว่าเขาเจ้าสิกางสังกะสี เขาไปกินข้าวอยู่ไสเกาะ
ฮะ
ในฟิวเจอร์บ่
เอาไปอันนี้ก็เลยตัว
บ่
ฟู้ดปาร์ค
เขาไปกินข้าวอยู่ในอัน เพอร์เวอร์มาร์ท
ฮะ
เพอร์เวอร์มาร์ท
เดี๋ยว
กินรองพื้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องการละเปิดเปิดเที่ยวครับ
ขออนุญาตพี่น้องถ่ายแบบนี้แล้วกันนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาฮอดนี่ละ สะพาน สะพาน
กำลังจะขึ้นขัวข้ามทางครับ
ขัวสะพานใช่ไหม ขัวสะพานใช่ไหม นี่ คือยังบักกันอิหยังก็
อะไรอ่ะ
สองบักที่มันนั่นเกาหลีนี่แม่น มันถ่ายคอนเทนต์
คือกันบ่
โอ้ ซัว
โอ้ คือเขาเนาะ หัวเขาเจ้าว่ามันเป็นนะ
เขาเฮ็ดคือรอดหรอวะ
เป็นบ่
เขาเฮ็ดคือยัง
จังหยัง
รับบ่ได้เลย
เขาเจ้าเฮ็ดหยังก็เป็นตาเบิ่งเนาะ
ตอนนี้คือโควิดระบาดครับ
ฮะ
โควิดกำลังระบาดอีกแล้ว
บ่แพงปานใดเลย
โควิดระบาด เฮาเลยจำเป็นต้องแบบ
ใครเป็นคนหัวต่ำท่านเนี่ย
เฮ้ย สิไปสูงปานนั้นเดี๋ยวนี้
อุ้ย เอานักท่องเที่ยวนี่
ครับ
ชาวต่างชาติ
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนี้เรามาเห็นกรุงเทพมหานครครับ วัดเขต เขตรังสิตครับ รถเยอะแยะมากมายเลยทุกคนครับ
มื้อเช้ารถติด บอกเลยว่ารถติด
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
รถติดมากๆครับพี่น้อง เช้าเนี่ย
ครับ
มาเข้าดู ไกล
ระหว่างเดินมาเราเจอล็อตด้วยนะครับ ลอตเตอรี่ครับ คนขายลอตเตอรี่นะครับ ป๊าด ป๊าดเริ่มหอบแล้วไป ขายเปรี้ยวก็มีนะครับเปรี้ยวของนาวครับ ขายเปรี้ยว จราจรเริ่มติดขัดครับ เขาก็เริ่มหายใจบ่ออกแล้ว อุ้ยตันไหนคือตื่นเต้นแท้ ไอ้คือตื่นเต้นแท้ เขาขับสะพานนี่ไหม อุ้ย สูงนึง ห้องตัวคือแจ้งแต่วะ ห้องตัวคือแจ้งแต่ ตอนนี้เขากำลังย่างไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
ห้องเพียงแรกคือการศึกษา
ว่า เขาก็ไปเอาลำโพงบลูทูธเขามาลองเพลงเขา เอาสุดเพชรแมนเขาสุดเพชรเด้ เดี๋ยว หลากหลายสาขาอาชีพครับพี่น้อง โอ้เนี่ย ศิลปินเดียวแล้วเจอศิลปินคู่ครับ นี่ ตัด ดูดวงก็มีครับดูดวงอันนี้ดูดวง โอ้ ถามว่ามาดูบ่มาดูครับเจ้าบ่เคยขับมา
ไกลอยู่ด้วยนะ
เริ่มลอยแล้ว ตันเขาต้องเอาไทยบ่
โอ้ยเราพูดไทยได้อยู่
ภาษากลางภาษากลางนิดนึงนะครับทุกคน
เห็นว่าก็ได้เนาะ
ภาษากลางนิดนึงครับเพราะว่าเราแบบว่า
ชิว
ญาติเขาว่าให้เรา
เรามาอยู่กับไทยเขา
นะญาติเขาว่าให้เรานะ
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตา ตาม
ไม่เร็วไม่เร็วอะไร
เข้าเมืองตาหลิว
นี่
ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกกระบอกเขา
มาเรื่อยๆครับใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้สิฮอดแล้ว
ไป ระวัง
ทางลินทางลิน
โอ้ทางลินโอ้ถ้าอย่างดีทางลินเลย เนี่ย ทางลินโอ้
เอ้ามันก็เป็นแต่ป่าไปหานี่เที่ยง หานี่เที่ยงซึ่งมันก็มีแล้ว ระวังเราตัวที่สุดเลยก็คือแบบว่า ศีรษะเราจะไปโดนทางลินนะ ทุกคน
ว่าหันเขาเขียนไว้ระวังที่ มันก็เรียกว่าระวังโดนทางลินมัน เป็นร่างน้ำ
ร่างน้ำบ้านเฮานะ ทางลิน ฮะ โอ้ เย็นเย็นสวยๆแล้วนะตรงนี้นะ
เย็นสวยๆ
โอ้
เป็นร่มแอร์
แอร์ออกมาตรงหน้า
พี่น้อง
หน้าห้างน่ะเย็นเย็นมากเลยทุกคน อุ้ย รู้สึกแบบดีมากเลย เอาสาดมาปูนอนตรงนี้ดีกว่า
กระชิโพด
แถวๆนี่แหละ เอา อันนี้ตรงที่เฮาย่างมาเมื่อกี้นี่พี่น้องครับ อุ้ย ย่างมาเมื่อกี้ เวทีตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์ครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
มีคนมาหาเราเนาะวันนี้เนาะ
นี่ครับ มาอีกแล้ว
คลิปก่อนไปดู
เขาเจ้ามาเบิ่งหมอลำ
ไป
เขาเจ้ามาเบิ่งหมอลำ เขาเจ้าต้องมาอีกแล้ว เพราะเขาย่างเข้าไปรถ พยายามหลีกเลี่ยงเอา ทุกคนครับ ทุกคนครับ เรา อย่าปาก อย่าปากแฮงเด้อ เขาสิว่าเฮาเซย
ยังก่อน
เขาเจ้าสิว่าเฮาเซยรถซุปเปอร์สตาร์ โอ้ ซุปเปอร์สตาร์ สวัสดีครับพี่
จะเมื่อ
สวัสดีครับ เฮ้ย เมือจังได๋ เฮาก็มาฮอดไหม
เอ้า เลาะเมื่อยแล้วไหม
คือข่อยเฮาก็มาฮอด จะได้ปวดขาไป
ปวดขาเลยสิเมื่อเลย บ่ได้หยัง ย่างสองรอบ
ย่างเย็นมื้อคืนบ่
ย่างเย็นมื้อคืน นี่ละสิ
มันย่างเย็น
สิไปหากินข้าวกินน้ำ ไป กินแล้วบ่
เอาเลย กินละ
มาพูดกับไผ
ไปกินอยู่ครัว
โอ้ ครัวแม่นุ่ยนะ โอ้ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดไส้หมูตัวเป็นตาแซ่บคือหยัง
มาผู้เดียวมันยังหรอ
บ่ สิไปหาซื้อโต๊ะซื้อเตียงอยู่
ไปไปไป
ไปไป โอเคครับผม อันบันไดเลื่อนไปทางไหน ลงจังได๋ก่อน
ลงสิครับ
บ่ กดลิฟต์ กดจังได๋วะ ลิฟต์ไป ยังครับ เฮาบ่งึด บ่คิดบ่ฝันเลยว่าไอ้กานต์ชัยลาวสิ
ย่างผู้เดียว
ย่างมาหาทางออกได้ถูกต้อง เพราะว่าไปเซ็นทรัลแล้วหลง
มื้อนั้นเนาะ
ไปโทรหาหมู่ ให้หมู่ไปเอาออกมา หลง เอาฮอดแล้วตัวนี้ เอาพี่น้องครับ ขออนุญาตเดิน นั่นเพลงมาแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ